ตำนานโบราณ 12 นาทีแรกหลังเสียชีวิตวิญญาณจะไปไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อพอสมควร เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณตายแล้วเราไปไหน ได้เกิดต่อหรือเปล่า จะไปนรกหรือสวรรค์กันแน่ เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้คำตอบ และเราก็มีสิ่งที่จะให้คำตอบได้จากเรื่องต่อไปนี้ จะจริงเท็จแค่ไหนก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณา 12 นาทีแรกหลังเสียชีวิตสำคัญมาก เพราะจิตจะย้อนอดีตเราทั้งชีวิตตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงตอนตาย ขณะกำลังย้อนภาพอดีตหากจิตเราไปสะดุดที่ภาพไม่ดี เหตุการณ์ไม่ดีที่เป็นอกุศลเราก็จะไปในที่ไม่ดีทันที ดังนั้นก่อนตายควรจะต้องมีญาติพี่น้องคอยสวดมนต์ให้ฟังใกล้ๆ เพื่อเสียงสวดมนต์จะทำให้เราระลึกถึงกรรมดีได้ และไปเกิดในที่ดีๆนั่นเอง ดังนั้นเวลาคนตายปุ๊บจึงไปเกิดได้ทันที ถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภก็จะไปเกิดเป็นเปรตทันที ถ้าตายด้วยความโกรธจะไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถ้าตายด้วยความหลงหรือเมาตายก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือตายแล้วไปไหนไม่ได้ ก็คือไปเกิดเป็นสัมภเวสี โลกนี้ไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว จากตัวเราเอง ตราบใดที่ไม่หมดกิเลส เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป